สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview เกมที่มีชื่อว่า Sabobatage The Boba Card Game วันนี้ผมจะเอาอีกหนึ่งเกมการ์ดเกมกล่องเล็กๆเนี่ยจากสปอนเซอร์ AFK Board Game Shop เนี่ยที่ทำการสปอนเซอร์เกมนี้มาให้ผมได้ทำการได้รีวิวกันนะครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นการ์ดเกมแนว Take That เล็กๆ ที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทำการเปิดร้านขายชานมไข่มุกนะ <laughs> มันจะมีรูปชานมไข่มุกผมไม่รู้ว่ามันคือชานมมีอะไรเปล่ามันมีกาแฟมีอะไรหลากหลายมาก ร้านไหนที่สามารถทำชุดกาแฟชุดชานมเนี่ยได้ครบห้าเซตก่อนนะครับก็จะกลายเป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเองจริงๆแล้วมันก็จะมีเรื่องของจำนวนผู้เล่นด้วย ถ้าเกิดเราเล่นกันคนน้อยๆเนี่ยจำนวนเซตของตัวเมนูเครื่องดื่มเราเนี่ยก็อาจจะต้องใช้จำนวนเซตมากหน่อย แต่ถ้าเกิดเราเล่นจำนวนคนเยอะเนี่ยก็จะต้องทำจำนวนเซตของเครื่องดื่มเนี่ยน้อยลงมาหน่อยเนาะเพราะว่าเกมเนี่ยมันจะมีการเล่นการ์ดเพื่อแกล้งกันทำให้ชุดเครื่องดื่มของเราเนี่ยมันไม่ complete กันบ้างอะไรกันบ้าง ก็ลักษณะ feeling ของเกมเนี่ยก็จะเหมือนกับเกมการ์ดทั่วๆไปอย่างเช่นเกมแมวระเบิด หรือเกม Unstable Unicorn เอง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการ set up เกม Sabobatage กันนะครับว่าเขามีวิธีการ set up ยังไงกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการ์ดเกมเนี่ยมันก็จะมีกองการ์ดเราก็ทำการแจกให้กับผู้เล่นคนละห้าใบไว้แบบนี้นี่มีแบบนี้เท่านั้นเองนี่ก็เป็นกองจั่วจบแล้ววิธีการ set up มีแค่นี้เอง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการเล่นกันเลย
ถ้าเพื่อนๆเป็นหนึ่งคนที่กำลังมองหาประสบการณ์ในการเล่นบอร์ดเกมที่สนุกสนานและเพลิดเพลินคงไม่มีที่ไหนที่จะให้คุณได้มากกว่าร้าน Castle Black อย่างแน่นอน ร้านบอร์ดเกมที่จะรวบรวมบอร์ดเกมต่างๆไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมปาร์ตี้ เกมยูโร หรือแม้แต่เกมหายาก รวมถึงเกม Ameritrash ก็จะถูกมัดรวมกันไว้ที่นี่ที่เดียว ที่นี่จะมีเหล่าน้อง จี เอ็ม ที่จะมาคอยดูแลอย่างดี เพราะรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของทุกๆคนจะเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนของพวกเรา อย่ารอช้า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้ที่ร้าน Castle Black นั่นเอง
ในส่วนของวิธีการเล่นก็บอกเลยว่ามันไม่มีอะไรนะครับ มันเป็นเกมการ์ดธรรมดาที่เราจะต้องพยายามทำเมนูเครื่องดื่มไว้ตรงหน้าเราเนี่ย โดยที่ถ้าเกิดเราเล่นกัน สองถึงสี่ คนเนี่ย เราต้องทำการ complete เครื่องดื่มเนี่ยทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกัน แต่ถ้าเกิดเราเล่นกัน ห้าถึงเจ็ด คน เราต้องทำการ complete เครื่องดื่มเนี่ยทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกัน จึงจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ หรือเราจะเล่นแบบ short game ก็ได้ ก็คือสามารถ complete ได้ สาม หรือ สี่ เครื่องดื่ม ก็คือผู้เล่นก็สามารถทำการกำหนดกันได้เลยนะว่าเราจะเล่นกันกี่ชุดเครื่องดื่มดีถึงจะเป็นผู้ชนะ คือใครทำได้ก่อนเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ชนะทันที ทีนี้เกมเนี่ยก็จะมีวิธีการ set up ก่อนอันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับ แต่ว่าเกมเขาจะให้เราพยายามจำลองว่าพื้นที่ข้างหน้าเราเนี่ยสามารถเตรียมเครื่องดื่มเนี่ยได้เพียงแค่ เจ็ด ชุดเท่านั้น ก็คือถ้าเกิดมันจะมีเครื่องดื่มที่สำเร็จแล้ว เครื่องดื่มที่กำลังเตรียมอยู่ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราวางไว้บน Tableau Building ของเราเนี่ยถ้าเกิดมันครบเจ็ดเซตแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถทำการ สร้างเครื่องดื่มใหม่ลงไปได้ ทีนี้ในส่วนของวิธีการเล่นเกมนี้เนี่ยก็ง่ายมากครับ พอเข้า turn ของผู้เล่นเนี่ยก็จะได้ทำการเล่นทั้งหมด สอง phase phase แรกก็คือเราจะได้ทำการจั่วการ์ดสองใบขึ้นมือ แล้วก็ทำการจั่วการ์ดจากกองการ์ดเนี่ยสองใบขึ้นมือไว้แบบนี้เลย แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามี complete set ของเครื่องดื่มของเราเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วตั้งแต่ สอง อันขึ้นไปเนี่ยพอเข้าช่วง draw phase เนี่ยเราจะได้จั่วสามใบนั่นเอง ทีนี้ในรอบแรกเนี่ยผมก็ยังไม่มีการวางเซตเครื่องดื่มอะไรลงไปเลย เพราะฉะนั้นก็จั่วมา สอง ใบแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาใน phase ที่สองเนี่ยก็คือ Action Phase ผู้เล่นจะสามารถทำการเล่น Action Phase ได้ทั้งหมด สาม ใบด้วยกัน โดยในช่วงของ Action Phase เนี่ยผู้เล่นจะสามารถทำการ Building Set ได้ก็คือการเล่นการ์ดลงมาบน Tableau Building ของตัวเอง ก็คือทำการประกอบเซตเครื่องดื่มตามเมนูการ์ดนี่เขาจะมีบอกอยู่นะครับว่าการทำเมนูการ์ดเนี่ยเราจะใช้อะไรในการทำเมนูได้บ้าง อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็น tea เนี่ยมันก็จะมี tea อยู่สองประเภทในเกมนี้ก็คือเป็น black tea กับ green tea คือเลือกมา หนึ่ง อย่างอะไรก็ได้ ผสมกับ flavor ก็คือรสชาติก็จะมีรสชาติที่เป็นกลิ่น fruit กลิ่นพีชกลิ่น honey lemon ก็เลือกมา หนึ่ง ใบถ้าเกิดเรามีนะ แล้วก็จะเป็นท็อปปิ้งเราก็เลือกเลยว่าจะเป็น boba เป็นลิ้นจี่เจลลี่หรือเป็นตัวสาหร่าย ไม่รู้ไม่น่าใช่สาหร่ายนะ A L O E นี่ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับ <laughs> ก็เราสามารถทำเซตเครื่องดื่มได้แล้ว หนึ่ง เซตเมนูนั่นเองก็คือ ถ้าเกิดเรามีแต่ละอย่างตามนี้เนาะต่อมาก็คือจะมีในเรื่องของตัว flavor ที่เป็นตัวนมเนาะเขาจะมีท็อปปิ้งที่เป็นชุดนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราเปลี่ยน flavor ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยตัวท็อปปิ้งก็ต้อง matching กันตามเมนูด้วยนะไม่ใช่ว่าเราใช้ flavor ที่เป็นนมแล้วเราจะไปใส่ท็อปปิ้งที่เป็น boba แบบนี้ก็ไม่สามารถทำได้ เราก็ต้องทำให้ตรงตามเมนูตัวนี้ด้วย แล้วก็จะมีเมนูพิเศษด้านหลังตัวนี้ก็คือตัว flavor เนี่ยสามารถผสมกับตัว special topping ที่เรียกว่าทาโร่ได้ครับก็จะเป็นเมนูที่ใช้แค่ สอง ใบก็สามารถเป็นเครื่องดื่มได้แล้วปกติแล้วเมนูการ์ดเนี่ยเขาจะใช้ทั้งหมดสาม ingredient ด้วยกันในการทำตัวเครื่องดื่มเนาะทีนี้อันนี้คืออย่างแรกที่เราสามารถทำได้ในตอน Action Phase ต่อมาเราสามารถเล่น Action Card ได้ Action Card หน้าตาเป็นยังไง ก็จะเป็นการ์ดสีออกน้ำตาลนวลๆแบบนี้ ซึ่ง Action Card ในเกมนี้ก็จะมีค่อนข้างหลากหลาย เพื่อนๆก็สามารถไปอ่านดูได้ อย่างเช่นการ์ดใบนี้บอกว่าสามารถ play this card เพื่อทำการจั่วการ์ดสองใบเนี่ยเราก็สามารถเล่น action ไป แล้วก็จั่วการ์ดเพิ่ม สอง ใบแบบนี้ก็ทำได้ แต่ว่ามันนับเป็นการเล่นการ์ดหนึ่งใบแล้วนะ ทีนี้ผมก็จะเหลือเล่นการ์ดได้ สอง ใบ ผมก็เลือกเลยว่าผมจะเล่นอะไร นี่ผมมี green tea ผมเล่นไปก่อน สร้างเซตเครื่องดื่มไว้ข้างหน้าตัวเอง ต่อมามีอะไรอีก มีตัว milk อ่าผมก็เล่น milk ใบที่ สอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมทำการเล่น สาม action แล้ว ต่อมา action card บางใบเนี่ยเราสามารถเล่นลงมาเพื่อ protect ตัวเครื่องดื่มเราได้ เพราะว่าเดี๋ยวเกมเนี่ยมันจะมีการ์ดที่เรียกว่า Sabotage ซึ่งในกล่องเนี่ยจะมี Sabotage card เพียงแค่ สอง ใบเท่านั้น ซึ่งไอตัว Sabotage card เนี่ยมันทำการแกล้งเพื่อนโดยการเอาการ์ดที่เพื่อนเขากำลังทำเครื่องดื่มเนี่ยเอาออกจากตัวเครื่องดื่มนั้นเลย แล้วก็ลงไปกองทิ้งทันทีทำให้เมนูนั้นเนี่ยมันไม่ complete โดยเกมเนี่ยเขาไม่สนเลยนะ ต่อให้เราสร้างเมนูที่ complete ไปแล้วการ์ด action บางใบมันก็สามารถทำลายการ์ดเครื่องดื่มเซตนั้นได้ทันทีเนาะอันนี้ก็ต้องระวังคอยดูดีๆด้วยว่าเพื่อนมันจะแกล้งอะไรเรานะครับ ก็อันนี้ผมเล่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ทำการจบ turn ทีนี้หลังจากที่เราทำการจบ turn ไปแล้วเนี่ยเกมบอกว่า hand limit ของผู้เล่นเนี่ยจะมีได้เพียงแค่ เจ็ด ใบเท่านั้นหลังจบ turn นะตอนจั่วมาเนี่ยจะมีเกินไม่สนใจเลยแต่ว่าจบ turn แล้วต้องมีไม่เกิน เจ็ด ใบ ถ้าเกิน เจ็ด ใบก็เลือกทิ้งลงกล่องทิ้งแค่นั้นเอง ผู้เล่นคนนี้เล่น action จบลงไปเรียบร้อยก็ตามผู้เล่นคนนี้บ้างนะครับพอผู้เล่นคนนี้เริ่มต้นมาอย่างแรกเลยก็จั่วการ์ดสองใบเนาะเพราะว่าหน้าเขาเนี่ยก็ยังไม่มีเครื่องดื่มที่ complete ไป มีการ์ดอะไรเนี่ย Boba Insurance เนี่ยเหมือน insurance ก็คือประกันนั่นเองคือเราสามารถเล่นการ์ดเนี่ยเพื่อปกป้องในส่วนของเครื่องดื่มเมนูของเราที่อยู่ในช่วงของการเตรียม หรืออันที่มันเป็น complete แล้วก็สามารถเล่นได้เนาะมีอะไรอีกเนี่ย BOGO pick a random card from player hand อันนี้ก็คือเล่นเพื่อฉกการ์ดเพื่อนนั่นเอง ต่อมาก็มี Sugar and Ice นี่อะไร Steal ingredient card from another player table and place in anywhere of your table อ๋ออันนี้คือเหมือนกับไปโยก ingredient ของเพื่อนแล้วก็ไปวางที่อื่นนะไปวางให้คนอื่นคนนู้นคนนี้ได้นะครับ ก็ค่อนข้างกวนประสาท ส่วน Boba ตัวนี้ ingredient บางใบก็ต้องบอกก่อน ingredient บางใบมันเป็นทั้ง action card แล้วก็มันเป็นตัวส่วนผสมของการทำเครื่องดื่มด้วยอย่างเช่น boba card ตัวเนี้ยเราเล่นลงไปเนี่ยเราก็จะได้โบนัสของตัวมันด้วยก็คือจะได้จั่วหรือเล่นการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบนั่นเองคนเล่นคนนี้ก็ทำการเลือกเลยนะครับว่าเขาจะเล่นอะไรเขามีนมนะครับแล้วก็มี milk โอ้มีส่วนประกอบอ่า black tea อ่าเขาเล่นตัว boba ได้นี่มาอ่านี่ก็ได้พอดีนะครับเขาขอทำการ complete หนึ่งอันเลยแล้วกันนี่เล่น oat milk มาแล้วก็มีตัว black tea แล้วก็ใช้ในส่วนของ boba boba เนี่ยเขาบอกว่าจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบหรือจะเล่นหนึ่งใบเขาบอกว่าเฮ้ยขอเล่นตัวนี้เลยแล้วกัน Boba Insurance นี่ทำให้ตัวชุดการ์ดเขาเนี่ยถูกป้องกันใครจะมาแกล้งเขาเนี่ยเขาจะบล็อกได้นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วของ turn ผู้เล่นคนนี้ ไปที่ turn ผู้เล่นคนถัดไปผู้เล่นคนถัดไปมาก็จั่วการ์ดสองใบมาไว้แบบนี้ก็เลือกเลยว่าจะเล่นอะไร นี่มันมีการ์ดนี้ด้วย การ์ดจิ้มหลอดดูดก็ทำให้ตัว complete อันนี้คือเล่นเฉพาะตัวที่มันเป็นเครื่องดื่มที่ complete แล้วนะ ก็คือเจาะหลอดดูดไปแล้วนะใครจะมาทำลายแก้วนั้นไม่ได้นะเพราะขายไปแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับมีมี red bean ที่เป็น ingredient นี่ก็ได้จั่วการ์ดด้วยนะครับอ่าขอขอเล่นมาก่อนเลยแล้วกันอ่ามี green tea มี black tea เล่นแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็เป็นตัว tea party steal up to tea card on the table and place them on your table อ่าอันนี้สามารถไปขโมยสอง tea card จากคนอื่นได้นะครับ แล้วมาวางบนหน้าตัวเอง อืมโอเค ก็ขอเล่นเป็น red bean แล้วกัน นี่เล่นลงไปแบบนี้ red bean ลงไปในตัว black tea แบบนี้ก็ได้จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบ ก็จั่วเสร็จเรียบร้อยก็จบนะครับ turn ผู้เล่นคนถัดไปเลย ก็ผู้เล่นคนอันนี้ ก็ถึง turn อย่าลืมนะครับ ก็จั่วการ์ดสองใบแบบนี้อ่ามีอะไรมาอีก lactose intolerant อะไรเนี่ย choose a player they have to trash หนึ่ง milk card from their table โอ้นี่คือสั่งให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยสักทิ้ง milk ลงกองทิ้งเลยนะครับอ่ะก็เล่นเลยนะเล่นมาแกล้งคนนี้ครับมี milk วางอยู่ข้างหน้าก็สั่งให้ทิ้งเลยนี่นี่เป็นไงล่ะ <laughs> ทำยากนัก <laughs> ต่อมาอะไรมี Sugar and Ice ที่บอก Steal ingredient card from another player table and place in anywhere in your table อ๋อ เหมือนการ์ดตะกี้นี้เลย แล้วก็มี พี โอ เอส down หมายความว่า choose a player to skip next turn อ๋ออันนี้ก็เป็นการ์ดกวนประสาทมากนะครับ สั่งให้ผู้เล่นคนต่อไปเนี่ยข้าม turn ไปเลยไม่ให้เล่น <laughs> ก็เล่นไปอีกอ่ะเล่นการ์ด action นี่โอ้โหคนนี้นี่สายแกล้งเพื่อนมากคนต่อไปเนี่ยก็คือ skip turn ไปเลยนะครับไม่ให้เล่นแล้วก็เล่น green tea มาหนึ่งใบแค่นี้เองนะครับแล้วการนี้ก็ทิ้งจบของ turn ผู้เล่นคนนี้แล้วก็ส่ง turn มาผู้เล่นคนนี้ผู้เล่นคนนี้เนี่ยเขาโดน skip turn แล้วก็ต่อไปที่ผู้เล่นคนนี้เลยเนี่ยเราก็จะเล่นอย่างนี้กันไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีผู้เล่นคนไหนนะครับที่สามารถ complete drink set card เนี่ยครบห้าก่อนผู้เล่นคนนั้นก็จะกลายเป็นผู้ชนะทันทีนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราเล่นกัน สองถึงสี่ player นะแต่ถ้าเกิดเล่น ห้าถึงเจ็ด player ก็ดูว่าใคร complete สี่ set drink ก่อนก็จะกลายเป็นผู้ชนะนั่นเองนี่ก็คือทั้งหมดแล้วของเกม Sabobatage นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมการ์ดแนว Take That เพื่อนก็ลองไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับจากร้าน AFK Board Game Shop ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของผมในการทำคลิปนี้นะก็คือเป็นเกมกล่องเล็กๆ art สวยงามมากนะครับนี่กล่องเขาเป็นประมาณนี้นะครับนี่มีช่องเก็บของให้อย่างดีเลยแต่ว่าใส่ซองการ์ดเนี่ยก็อาจจะล้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเกมการ์ดโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ได้ออกแบบดีไซน์มาให้เราแบบใส่ตัวซองการ์ดแล้วเก็บได้เนาะยังไงก็เล่นกันระวังนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดจะใส่ซองการ์ดแล้วก็เก็บเนี่ยมันก็จะบวมๆนิดนึงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะเก็บเกมนี้ในรูปแบบไหนยังไงก็สุดท้ายขอบคุณพี่แอลร้าน AFK Board Game Shop ด้วยที่อุตส่าห์นำตัวเกม Sabobatage เนี่ยมาให้ผมได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะก็เป็นอีกหนึ่งเกมกล่องเล็กๆที่เอาไว้เล่นกันในครอบครัวขำๆนะครับบางคนอาจจะไม่ขำก็ได้อาจจะมีการตุบตับกันได้นะ <laughs> เพราะเกมมันก็มีความ Take That พอตัวเลยนะก็คือสไตล์เดียวกับ Unstable Unicorn เลยก็คือแค่จะเลี้ยงอะไรนะยูนิคอร์นเจ็ดตัวอันนี้ก็เหมือนกับแค่เราจะชงในส่วนของเครื่องดื่มแค่ห้าแก้วเนี่ยมันจะยากขนาดไหนกันนะก็ต้องลองไปเล่นกันดูนะครับโอเคนะสุดท้ายยังไงต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยในคลิปหน้าผมจะมาทำการรีวิวบอร์ดเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับเราเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย